ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันนี้อาตมาภาพก็จะได้กล่าวถึงเรื่องของคำว่าไม่มีอะไรบังเอิญ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้า ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง เราท่านทั้งหลายเกิดมาชาตินี้ ได้ประสบพบเจอกับผู้คนมากมายสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ตั้งแต่เบื้องต้นก็คือบิดามารดาบุตรธิดา หรือเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ้องเป็นเพื่อนเสมือนว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหาย หรือวงวานว่านเครือ ที่ได้มาประสบพบเจอกันในชาตินี้ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกซึ่งกันและกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นญาติสนิทมิตรสหายซึ่งกันและกัน หรือเจอเจอกับสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ไม่ใช่เราประสบพบเจอเพราะความบังเอิญ แต่เรานั้นประสบพบเจอเพราะเหตุปัจจัยสมัยเก่าคราวก่อนที่ได้สร้างคุณงามความดีร่วมกันเอาไว้ จึงได้เกิดมาชาตินี้ประสบพบเจอซึ่งกันและกัน ประการที่สอง เราท่านทั้งหลาย หากประสบพบเจอเรื่องราวต่างๆ จะเป็นเรื่องดีก็ตาม เรื่องร้ายก็ตาม ให้เข้าใจได้ว่าไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่มีเหตุปัจจัยสมัยเก่าคราวก่อนที่ได้สร้างเอาไว้ สร้างกรรมดีมาก็ประสบพบเจอเรื่องราวดีๆ สร้างกรรมไม่ดีมาก็จะประสบพบเจอเรื่องราวร้ายๆ ประการที่สาม เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไรสถานที่ไหน วันไหนเวลาใด ให้เข้าใจได้ว่าไม่ใช่เกิดขึ้นเมื่อนั้นสถานที่นั้นวันนั้นเวลานั้น ด้วยความบังเอิญ แต่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยสมัยเก่าที่สร้างเอาไว้ จึงมีปัจจัยหนุนนำให้ประจวบพอเหมาะในสถานที่นั้นเวลานั้นวันนั้น ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ ประการที่สี่ เมื่อถึงคราวที่จะต้องจบก็ต้องจบ ถึงคราวที่จะต้องจากก็ต้องจาก อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราจะไปยืดเยื้อ จะไปเสียดายอะไรอาวรณ์ไม่ได้ หรือจะกล่าวว่ายื่นมือไปจนสุดสอยก็ปล่อยวางเสียดีกว่าก็คือการทำใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะบังเอิญแต่มีเหตุปัจจัยสมัยเก่าที่สร้างสมอบรมมา ประการที่ห้า เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องเก่าคราวก่อนเพราะเราไม่สามารถที่จะย้อนไปปรับปรุงแก้ไข อะไรได้เพราะมันผ่านมาแล้ว ให้ดำเนินชีวิตคิดในปัจจุบัน ทันเหตุการณ์ ก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำขณะนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ ดำเนินชีวิตของเรา ด้วยความไม่ประมาททำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ให้คิด อยู่ในขณะนี้กับปัจจุบันนี้อย่าไปคิดถึงอดีต เรื่องราวต่างๆที่อาตมาภาพได้กล่าวทั้งห้าประการนี้ ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรานั้นไม่ใช่เกิดขึ้นมาเพราะความบังเอิญ แต่มีเหตุปัจจัยสมัยเก่าที่ เราได้สร้างสมอบรมมา จึงทำให้ชาตินี้เราได้ประสบพบเจอมากมายหลากหลาย ที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญนั่นเองขอเจริญพร